เป็นการฝึกแบบ ขั้น ขั้นเทพนะทุกคนมือกล้องดีๆสิลูก นะครับเป็นการฝึกยืนนะ แบบ สมมติว่าเรามาแล้วก็ล้มเนาะ <coughs> ครับ เราก็ต้องคลานมาแบบนี้ครับ
เปื้อนดินเลยนะลุงกุ้งนะ
อันนี้คือสร้างสถานการณ์จริงนะครับ
ลุงกุ้งเปื้อนดินเลยนะ
ครับ
โอ้ยเว้ย
เดี๋ยวจะลองดูนะครับทุกคนว่ามันจะไหวไหม ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือว่า มือซ้ายเนี่ยเราต้องมาเกี่ยวไอ้ ไอ้นี่ให้ได้ก่อน โอเค หนูก็ถ่ายลงไปเรื่อยๆลูก เด็กน้อยอนุบาลครับทุกคนถ่ายครับ ถ่ายเห็นขาด้วยลูก เออ
คันหัวเลย
เดี๋ยวหนูก็จะได้ดังแล้วต่อไป
ដាក់មកកូនស្រីបានត្រីបុកគ្រឿង
นี่นะครับ ต่อไปก็จะ หมุนตัวไป
ជួយអីជួយអីណាជួយណា
มันไปนู่นเยอะเกิน
នោះ
เฮ้ย
ដា
มายืนถ่ายให้ถูกให้ลุงกุ้งข้างบนเลย
นะต่อไปก็จะพยายาม
พี่เกดข้างหลัง
จะพยายามเอา เอาหัวเข่าเข้ามาข้างในให้ได้ครับ
បានទៅលោកកូនខោน้อยไอ้ก็ตี
เจราเจ
ตอนนี้คือเราพยายามเอาหัวเข่าครับ เอาหัวเข่าเข้ามาครับ
ให้ยืนอยู่ข้างบนเลย
อืม
ลุงกุงที่ที่จริงลุงกุงใส่เสื้อสีเขียวแต่ในรูปภาพนี้เป็นสีฟ้า
อืม อ๋อ มันเป็นสีที่ดีไงลูก
ដាក់ក៏មិនមកមក ยายจะไปด้วยบ่ ดูดูดู
จากจากจากพูดพูด เงี้ยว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 
เขาไปสุรินทร์กี่วัน เขาไปยังมานะนี่
เงี้ยว เงี้ยว เมียว เมียว เมียว
បងបង
เมียว
ចង់បងមកចាញ់
ต้องเริ่มใหม่
ណាត់បាច់ជ្រាបអស់ទី នេះរៀន
เจ โรจ จสบาริสบาไฟสบาโรสบ ฮึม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 
โอเค นี่คือการฝึก นี่คือการฝึกภาคสนาม
แบบนี้เลย
อืม
เฮ้ยขี้เกียจไปตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปข้างหน้าเลย ไปข้างหน้าเลย
ไหนก็ได้
ข้างหน้าเลยจะได้ชัดๆถอยหลังไปก็อีกเวเห็นขาลงคุงแล้ว จะได้ นี่ กุ้งดู ยายจะก่อไฟแล้วนี่รู้เลย
ไอ้ไฟจะโดนคือ
กุ้งจัง
ចេះចង់ឲ្យត្រង់ត្រង់ឡើង
ก็ลิเลโอแล้วเด้อ โอ้ย
ចាស់ចង់ចង់ចង់ចាស់ចេះ ចង់
มาแล้วนะ
ចាស់ចង់ចង់
สัปปะโรสัปปะไฟสัปปะ สัปปะโรสัปปะโรสัปปะโร สัปปะสีสัปปะทัง สัปปะโรสัปปะ โรสัปปะไส สัปปะโรสัปปะโร สัปปะวิสัปปะไฟสัปปะโรสัปปะโร อะไรวะนั่น ไทย อะไรไม่นั่น แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้นี่ ดูดู ดูดูดู ฉันฉัน ฉัน ฉัน ลุงกงเสร็จจังเนี่ย
ยังลูก
ไม่มึนแล้วนะ เมื่อวานช้ากว่านี้อีก ทำไมวันนี้นานจังเลยเนี่ย
แป๊บเดียว
เร่งได้นะเต้าจำพวกตึกจนนั่งไปเลย
มันมันนั่งถ่ายด้วยนั่งคือนี่เนี่ย ต้องนั่งถ่ายด้วยนั่งกงดิ นั่งถ่ายด้วยนั่งกงดิ มุมนี้ มุมนี้มุม ไป มา ไปมุมนั้นมุมนี้ยังไม่ได้อยู่ดิ นี่กัน ยายดู เราต้อง มายืนถ่ายรูปให้กูเนี่ย ก็ต้องลงไปบ้าง แต่งเท้าก่อนดีกว่า
เราจะต่อสายให้ลุงเล่นน้ำตรงนี้
ลุงกุ้ง ยายจะต่อสายให้ลุงกุ้งเล่นน้ำตรงนี้
เลิกยังน่ารู้จังบ่มจำมาทม เป็นปุ่มภาษาคือ
เดี๋ยว
เลิกบ้านก็ អីបែវ
สุปุรีสปะไซสปะโร ปะโทสบาย สปะโร